สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ในสื่อออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอของชาวอินเดียแห่ปีนกำแพงของโรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศอินเดียเพื่อช่วยนักเรียนโกงค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2567 ที่โรงเรียนจันทาวาทีในเมืองเทารู ซึ่งมีคนจำนวนมากปีนกำแพงของโรงเรียน ในขณะที่มีการจัดสอบภาษาฮินดูรุ่นที่ 1 ภายใต้คณะกรรมการรัฐฮิยานา ตามรายงานระบุว่าจะมีการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ที่ผิด หากพบว่ามีส่วนช่วยนักเรียนโกงข้อสอบค่ะ และจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในสถานที่สอบอีกด้วย โดยประธานจะตัดสินใจว่าการสอบดังกล่าวเป็นโมฆะหรือไม่ ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าได้เข้าตรวจสอบโรงเรียนหลายแห่งเมื่อวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างการเยี่ยมชม เห็นฝูงชนจำนวนมากที่บริเวณศูนย์สอบคลาส 12 ที่โรงเรียน MSD เมืองเทารู และเมื่อพยายามแยกพวกเขา เด็กอายุ 20 ปีก็พยายามวิ่งหนี ต่อมาได้จับกุมชายคนนั้น และส่งตัวไปที่สถานีตำรวจ รวมไปถึงจักรยาน 8 คันของแก๊งวัยรุ่นก็ถูกยึดไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ